สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะย่าหนิงแต่งตัวนะคะ ตั้งแต่เช้านะคะ กรีดยางรีบลงมาค่ะ รีบลงมาแต่ภูเขากระปาดค่ะ แต่งตัวว่าจะไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ ไปให้กำลังใจลุงพลป้าแตนนะคะ แต่ก็โทรหาเพื่อนนะคะ แม่ออฟก็บอกว่าติดธุระนะคะ ขุดมันนะคะ ขุดมันปลูกมันนะคะกดมันสำปะหลังปลูกมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปนะคะย่าก็ไม่มีรถไปว่าจะติดรถไปกับแม่ออฟนะคะ และสาวปานก็ติดธุระอีกนะคะ ก็ไม่ได้ไปอีกนะคะ ก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปนะคะ ก็เลยแต่งตัวเก้อเลยนะคะ วันนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะไม่ได้ไป ก็เลยลืมว่าจะโทรหาตั้งแต่หัวค่ำนะคะ ก็พอดีตื่นเช้ามาก็ต้องรีบนะคะ รีบมากลงมาจากเขาภูกระปาดนะคะ ขึ้นไปที่เขาภูกระปาดเมื่อคืนนี้นะคะ เร่งรีบขึ้นไปกรีดยางนะคะ เผื่อว่าตอนเช้าจะได้แต่งตัวไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับลุงพลป้าแตนนะคะ ค่ะ ก็เลย พอดีโทรหาสาวปานนะคะ สาวปานก็บอกว่าติดธุระนะคะ ไม่ได้ไปค่ะ ก็ย่าหนิงก็เลยไม่มีเพื่อนไปนะคะ ก็แม่ออฟก็ติดธุระขุดมันสำปะหลังนะคะ โอ้พูดปั๊บก็เห็นสาวปานมาแป๊บเลยนู่นนะคะ นู่นวิ่งไปทางนู้นแล้ว อะไรมาแป๊บเลย โอ้โห อายุยืนจังเลยนะคะ อ่า ทางทำคลิป อ่า พูดถึงสาวปาน เห็นสาวปานขับรถแวบไปนู่นเลย <laughs> สาวปานอายุยืนแท้เนาะนะคะ แล้วย่าก็เลยส่งใจไปให้ลุงพลป้าแตนนะคะ สู้ๆค่ะกำลังใจนะคะ ทุกทีมนะคะ ถึงไม่ได้ไปนะคะ ตัวไม่ได้ไปนะคะ ใจก็ส่งไปเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ ค่ะสำหรับ YouTube ของอ่าทางฝ่ายลุงพลนะคะ ค่ะก็เลยเป็นคงเป็นวันพรุ่งนี้นะคะอ่าสาปานว่าวันพรุ่งนี้ค่อยไปนะคะ ก็ค่ะย่าก็เลยพอดีเลยวันพรุ่งนี้ไม่ได้กรีดยางนะคะ เป็นคืนที่พัก เมื่อคืนนี้กรีดยางตั้งแต่ตอนหัวค่ำจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะคะ นอนแล้วก็ตื่นอีกตีสี่นะคะ ลุกกรีดอีกนะคะ พอดีเสร็จค่ะ เสร็จแล้วก็เลย พอดีเสร็จแล้วก็เลยลงมาอาบน้ำว่าจะไปที่ศาลมุกดาหารนะคะ แต่ก็ไม่มีเพื่อนไป ไม่มีรถไปนะคะ ก็เลยเป็นเลื่อนเป็นพรุ่งนี้ค่อยจะไปนะคะ ก็เลยส่งกำลังใจไปค่ะ นั่งกินโอวัลติน กาแฟโอวัลตินก่อนนะคะ นี่นะคะ ร้อนๆติดไป อืม พอดีเลย ลมค่ะ ดูสิคะวันนี้ลมลมนี่ค่ะ บ้านย่าหนิงก็จะมีต้นทองอุไรด้วยนะคะ ข้างบ้านก็จะเป็นต้นทองอุไรนี่นะคะ ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ยังไงยังไงก็เป็นกำลังใจเสมอค่ะ ถึงไม่ได้ไปก็ส่งใจไปนะคะ ให้ทางลุงพลและทนายนะคะ ค่ะ ราบรื่นไปด้วยดีนะคะ ให้ได้ยินแต่สิ่งดีๆนะคะ เนาะ ค่ะ ที่สืบพยานในวันนี้ก็ขอให้ราบรื่นไม่มีอันขัดข้องประการใดนะคะ ค่ะ ขอให้ไปด้วยดีเนาะ ค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นคลิปสั้นๆค่ะ ยังไงยังไงก็อย่าลืมช่วยดูคลิปให้ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ